ค่ะสำหรับคำถามที่ตกหล่นไปหนึ่งคำถามเป็นของเมื่อวานนี้นะคะ นั่นก็คือ น้องประเสริฐหรือ พี่ประเสริฐซึ่งเมตตาต่อบ้านนิพพานอย่างมากในการที่เขาเรียกว่าสุตตะลงและตัวปัญญา แล้วก็การที่ฝึกฝนปฏิบัติจริง แล้วก็ในเรื่องของ ทานศีลสมาธิปัญญาตัวเนี้ย มาเตือนทำให้พี่เขาได้ปล่อยกระแสธรรมตัวนี้ออกมานะคะ อย่างต่อเนื่องก็จะมีนะไอดอลทางผู้ชายก็จะมีน้องธนาคมแล้วก็พี่ภัควนันท์ เขาเรียกว่าพี่ PKN นะ แล้วก็ ดาราฝ่ายหญิงนะคะ ก็จะมีพี่วันเนี่ยนะคะ ตัวชูโรง <laughs> นะคะ ที่แก่แล้วก็จะมีน้องๆสาวๆนะคะ เข้ามาก็มีน้องวันอีกคนนึง มีน้องกุ้ง มีท่านนะคะผอ.บุตรนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของนะคะ เขาเรียกว่านางเอกรุ่นเก่านะคะ ก็มีท่านอาจารย์นะคะ คุณพี่สรวี แล้วก็ มีนะคะ อาอีหมอนะคะ นุชสรินนะคะ สิ่งเหล่านี้ ทำให้มีในเรื่องของการที่เขาเรียกว่าคนที่เข้ามาก็จะ 4,000 กว่าคนเนี่ย เขาไม่กดติดตามก็จริงนะ แต่เขาจะเข้ามาดูเหตุผลบางคนไม่ชอบการติดตามแต่จะกดเข้ามา แล้วก็ในการที่พี่วันเนี่ยก็จะไปตรวจเช็คดูว่าพ่อจ๋า แต่ละคนเนี่ย วิดีโอที่ทำมาเนี่ยไม่มีต่ำกว่า 9 คนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูขอให้พ่อเมตตาด้วย พ่อก็หัวเราะ แล้วพ่อก็เลยบอกว่า ก็ช่วยกัน เดี๋ยวสิ่งที่มีการประชุมหรืออะไรช่วยเหลือก็จะนำเสนอในกลุ่มของบ้านนิพพานเข้าไปทั้งกลุ่ม นี่คือสิ่งที่ท่านเนี่ยเมตตานะคะ แล้วก็ ท่านเมตตาเปิดกรรมของคนคนหนึ่งให้พี่วันเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว ด้วยความที่พี่วันไม่ค่อยได้เข้า Facebook พี่วันก็ได้มีในเรื่องของการ ช่วยเหลือไปในเบื้องต้น แล้วก็รอคำตอบท่านเพื่อที่จะให้ท่านหาวิธีแก้ไข นะคะ สิ่งเหล่านี้ทำให้พี่วันเนี่ยเลยมีความรู้สึกว่าในเมื่อน้องที่ใกล้ตัวแล้วต้องการคำถามหนึ่งมา แต่พี่วันเนี่ยเพิ่งไปอ่าน ก็เลยขอใช้พื้นที่ตรงนี้ในการตอบคำถามน้องนะคะ นั่นก็คือน้องถามมาว่า ประมาณนะคะ พี่วันครับ ถ้าเรา ให้มอร์ฟีนนะ กับคนที่เขาใกล้จะไปแล้วเนี่ย ดีกว่าไหมครับ เพราะจะได้ไม่ทุกข์ทรมานนะคะ อันนี้ตัวพี่วันเองเนี่ย นะคะ มาตอบกับน้องตรงตรงนี้นะคะ แต่พี่วันขอตอบของพี่วันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพี่วันจะเชิญเบื้องบนนะคะ สิ่งที่พี่วันเนี่ย ทำ cesarean section ก็คือการที่พี่วันเข้าไปรับผ่าตัดหน้าท้องในการเอาลูกออกทางหน้าท้อง ด้วยเหตุพี่วันเนี่ยนะคะเป็น โรคเลือดคือเกล็ดเม็ดเลือดต่ำเป็นทาลัสซีเมียนะคะทำให้คุณหมอเนี่ย นะคะบอกว่าตอนที่พี่วันท้องพี่วันชอบทานของหวานด้วยนะคะทำให้พี่วันอยากจะบอกว่าแม้แต่ลองกองเนี่ย อดีตสามีเวลาซื้อให้เนี่ยต้องซื้อให้5กิโลพี่วันจะกินให้หมดวันเดียว5กิโลตรงนั้นจะขี้แตกขี้แตนยังไงพี่วันก็จะทานเพราะมันเป็นความหิวเป็นความรู้สึกว่าลูกต้องได้กลูโคสแต่จริงๆแล้วตัวแม่นี่แหละนะคะทำให้ณตรงนั้นเนี่ย พี่วันงงมากเวลาลูกพี่วันออกมาหลังผ่าแล้วเนี่ยเขาจะชอบทานลองกองแล้วเขาก็ทานนะป้าโต๊ะแต่เขาก็จะชอบมากเป็นเพราะหนึ่งแม่กินอะไรลูกจะต้องได้รับสารอาหารตรงนั้นแล้วก็มันมีวันหนึ่งค่ะที่พี่วันเนี่ยนะ สองท้องเลยนะคะ หลังจากออกจากห้องผ่าตัดปุ๊บเนี่ยเราจะปวดแผลมาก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 ถ้าใครไม่เคยผ่า ที่มันเป็นแบบว่าพี่วันผ่าในสมัยก่อนด้วยนะคะ ลูกพี่วันคนหนึ่งอ่ะเกือบ4กิโลน้องว่านเนี่ยนะออกมาเนี่ย 3,950 นะคะตัวใหญ่แล้วแม่เนี่ยนะท้องก็ใหญ่ด้วยนะคะ สิ่งที่พี่วันหลังจากออกจากห้องผ่าตัดรู้สึกตัวปุ๊บเจ็บแป๊ดเจ็บจี๊ดเจ็บแบบระบมอะค่ะนะ แล้วตอนนั้นด้วยความที่ตัวเองเนี่ยนะมันมีความรู้ทางพยาบาลอยู่แล้วก็เลยจำเป็นที่จะต้องแบบว่าน้องที่เขามาดูแล พี่ขอมอร์ฟีน ทุก4ชั่วโมงได้ไหมหมอเลยบอกว่าเอาเป็น6แล้วกัน ไม่คุณหมอขอ4แล้วกันไม่อยากให้มีความรู้สึกปวดตรงนั้นอีกเลยคือแบบมันเหมือนแบบว่าความเจ็บตรงนี้มันเหมือนจะกระชากจิตตัวนี้ออกจาก ร่างกายไปเลยนะแล้วสิ่งที่พี่วันอยากจะมาบอกว่าฤทธิ์ของมอร์ฟีนตัวนี้มันช่วยได้จริงๆนะคะ ดิบทางน้ำเกลือ นะฉีดเข้าไปกับเส้นน้ำเกลือ สักพักนะคะพี่วันมีอาการเหมือนมันหายปวด หายเจ็บปวดเหมือนคนปกติเพราะฉะนั้นในช่วงที่เขาเอาสายปัสสาวะที่สวนออกเนี่ยตัวพี่วันก็รู้สึกว่าพอนั่งปุ๊บถ้าตอนปวดมากเนี่ยมันจะหงุดหงิดหมดเลยมันจะมีความรู้สึกใครเข้ามาแล้วไม่เข้าใจเราเราก็เกิดอาการนอยเกิดอาการแบบนะมันอาจจะเป็นฮอร์โมนหลังคลอดก็ได้นะคะแต่พอได้มอร์ฟีนไปแล้วเนี่ยมันเหมือนคนที่ไม่ปวดพอไม่ปวดแล้วเราก็เหมือนจิตใจดีอะค่ะเหมือนประมาณว่าคุยก็ได้ยิ้มก็ได้แต่จนอดีตสามีเนี่ยจะเข้ามาจะรู้แต่ว่า ถ้าปวดเมื่อไหร่นะหน้าตาเราจะหงิกทันทีเลยก็จะต้องแบบว่าต้องให้สามีเนี่ย ไปบอกหมอ ว่าขอพิเศษ ขอยาแล้วก็ใส่ซองให้หมอประมาณนี้แหละเพื่อให้เราเนี่ยจะได้ไม่ปวดนะเพราะฉะนั้นฤทธิ์มอร์ฟีนเนี่ยนะคะ จึงเป็นฤทธิ์ที่ค่อนข้าง เร็ว และสามารถที่จะบำบัดอาการเจ็บปวดได้จริง พี่วันจึงเชื่อตรงนี้ แล้วก็ในสิ่งที่นะคะ เบื้องบนเนี่ยจะตอบว่ายังไง ลองไปดูว่าถ้าเมื่อไหร่นะคะ คนใกล้เสียชีวิตหรือคนมีอาการที่ป่วยหนัก แล้วถ้าได้มอร์ฟีนตัวเนี้ยจะดีหรือไม่ดี หรือว่าท่านมีความเห็นเช่นไร ขอเชิญ พระบิดาเมตตา อิติสุขโตนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะนิพพานะสุขังนิพพานะปัญจโยโหตุนิพพานะสูญยัง ด้วยคำถาม จาก ลูกๆในบ้านนิพพานเจ้าค่ะพระบิดา เรื่องการที่ผู้ที่มีอาการเจ็บป่วยหรือเจ็บปวดมากแล้วได้มอร์ฟีน เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่เมตตาด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ อิติ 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 เมตตา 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 อิติ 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 เมตตา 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 อิติ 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 เมตตา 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 การที่มนุษย์เกิดมา มีความทุกข์ทรมานจากการเจ็บป่วยหรือจากการเป็นโรคหรือแม้แต่อุบัติเหตุหรือการผ่าตัด การทำศัลยกรรมใดๆก็ตาม สิ่งที่ถ้าคน มีบุญวาสนาบารมีในเรื่องของทางโลกมาสูงก็จะมีเงินและสามารถจะได้รับการดูแลพิเศษ แม้แต่ยานั้นก็ได้ยาที่เรียกว่า จะต้องซื้อมาในราคาที่แพงและเก็บไว้ดูแลอย่างดี คนที่มีบุญจึงจะได้ยาที่ดี และถ้าคนไหนมีในเรื่องของผลบาปมาก การที่อยากจะได้มอร์ฟีนรักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วย หรืออาการเจ็บปวดจากการผ่าตัดใดๆก็ตาม เมื่อวิบากกรรม ทำให้ลูกนั้น จะต้อง ได้รับสิ่งที่ไม่ควร ที่จะให้ได้สิ่งเหล่านี้จึงเจอความลำบากทุกข์ยากของคนบาป หรือคนมีมลทิน มีบาปชั่วมีสิ่งชั่วร้ายปกป้อง ทำให้ไม่สามารถเข้าถึงยาตัวนี้ได้ แต่ถ้าผู้ใด ที่มีในเรื่องของบุญวาสนาบารมีมาดี ยาดีๆเหล่านี้จึงได้รับเพื่อบรรเทาอาการปวด และอาการปวดก็ไม่ต่างอะไรกับมนุษย์ทั่วไปที่ยังไม่มีนิพพานธรรมจึงไม่หายจากอาการเจ็บปวดใจ ฉะนั้น การได้ยาเป็นสิ่งที่ดี และยาตัวนี้เหมือนกับการทำให้คนคนหนึ่งเลิกเจ็บปวดร่างกาย แต่อาการทางใจนั้นเป็นเรื่องของพระนิพพานอย่างเดียว เป็นเรื่องของธรรมอย่างเดียวลูกรัก ฉะนั้นคนที่ได้ยาย่อมที่จะดีกว่าคนที่ไม่ได้ และคนที่ได้ยา หมายถึงอัตตฐานะทางโลกนั้นเจริญจนสามารถที่จะได้รับ การรักษาจากแพทย์ที่มีการช่วยเหลือหรือเหนี่ยวนำให้ผู้นั้นนั้นเข้าสู่ความสุขสบายยิ่งขึ้น และเรียกว่าไปหรือการจากโลกนี้ไปแบบไม่ทุกข์ทรมาน ฉะนั้น พ่อเองถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของการที่ทีมทูตสวรรค์ทีมจักรวาลนั้น ย่อมที่จะมาช่วยเหลือในการให้มีหยุกยาดีๆบนโลกไว้สำหรับคนที่ มีในเรื่องของกำลัง ตั้งมั่นที่จะเจริญทางโลกและถ้าลูกเจริญทางธรรม สิ่งต่างๆเมื่อถึงเวลา ทางโลกก็จะมาทำให้สมบูรณ์ขึ้น อย่างเช่นแม่ของวันชิตาวันชานนท์นั้น เป็นเรื่อง ของการที่คุณหมอ มีเมตตาจากการดลจิตดลใจ ทำให้ลูกกิตรวีหรือ คนที่แม่เจ้าเรียกว่าหมอตั้ม ได้ไปคุยกับหมอทำให้สภาวะของการไปจึงไปแบบสงบไม่มีอาการทุรนทุรายและไปแบบหลับสบายนี่คือสิ่งที่ ถ้าไม่มีบุญจริงๆ จะไม่ได้มอร์ฟีนรักลูกสาธุ สาธุสาธุสาธุ นะคะ ก็ให้เป็นคำตอบนี้ให้กับพี่ประเสริฐแล้วกันนะคะขอบคุณนะคะสำหรับการที่ไต่ถามมาแล้วก็ คนที่ไปแบบสงบย่อมไม่ทุรนทุราย อาการทางจิตของเขาก็สงบนิ่งโอกาสที่จะไปในสภาวะที่เป็นภพภูมิที่ดีก็จะมีสูงนะคะแล้วก็สิ่งเหล่านี้แม้แต่แม่พี่วันตอนที่จบกิจก็ได้มอร์ฟีนเช่นกันวันนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่เมตตากรุณาใช้คำถามนี้พี่วันขอจบวิดีโอนี้นะคะแล้วเดี๋ยวจะเข้าการเชิญเบื้องบนในการทำสมาธินะคะสาธุสาธุสาธุขอบคุณที่ติดตามนะคะแค่นี้ก่อนนะคะ